อุ้ยดูขาขาปุ้ยเบิงเบิงเบิงเด้อพี่น้อง ปาดติโทเบิงเบิง โอ้ยหัวยังแข็งอยู่เบิง ถ้าเบิงเด้อถ้าถอนน้ำกันพูน ปาดเกือบแม่น สวัสดีจ้ามาลุ้นมาลุยกันต่อเด้อพ่อแม่พี่น้อง MADAM HED แล้วก็ยังอยู่ในป่าคือเก่าหั่นล่ะนาเห็ดแล้วบ่อยู่ใส่แล้วเราอยู่แต่ในป่าน่ะล่ะ <laughs> ไป เห็นแล้วดอกนึงพ่อแม่พี่น้องจ้าไม่พูดมากทำเพลงเนาะเฮาต้องฝ้าวเก็บจ้ะเดี๋ยวมันสิมืดก่อนเนาะจ้ะเนาะไปลุยๆลุ้นๆน้ำกันจ้ะสิมานคือเก่าบอนเด้อค่ะเนาะพ่อแม่พี่น้องจ้า แล้วก็ งามคือเก่านั่นล่ะ ไป ลุ้นกันต่อเลยเนาะเบิ่งดอกนี่ดูเราก็เป็น เป็นตาเอาได้บ่ เอาได้อยู่เห็นว่าก็ได้เนาะ เอาเราไปน้ำเนี่ยถอนเราแล้วไหม พูดพูด นี่ นอนรอMADAMเลยเหรอเนี่ยนอนเป็นเสือนอนกินเลยนะเจ้านะ <laughs> เจ้าพุ่นนอนถาเจ้าข้างบนถาเจ้าก็เว้าไปMADAM นี่อีกดอกหนึ่งเด้อจ้ะเด้อ อีกดอกหนึ่งจ้าพี่น้องจ้าเห็นบ่ พุ่นน่ะเปิดออกแต่ละเทือพุ่นน่ะเบิ่งขาเรา ฟ้า ขาไหม สุดยอดไปเลยพี่น้องเนาะเบิ่งดอกนี่ขา อันนี้เห็ดอันนั้นเด้อบ่แม่นเห็ด บ่แม่นเห็ดเผิ่งหวานเด้อจ้ะเด้อ เห็ดเกาลัดจ้ะ เห็ดเผิ่งเกาลัด ดอกนึง จ้ะ โอ้พี่น้องเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วMADAM MADAM โอ้ยดูขาขาโอ้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่งเด้อพี่น้อง ปาดติโทเบิ่งเบิ่ง โอ้ยหัวยังแข็งอยู่เบิ่ง ถ้าเบิ่งเด้อถ้าถอนน้ำกันพูน ปาด เกือบแม่นเถ่าเกือบเถ่าจ้ะเกือบเถ่า พี่น้อง เนี่ย ใส่ได้อยู่ใส่ได้อยู่ กำลังขาเราแน่นเตี้ยเลยแน่นบ่เดี๋ยวค่อยไปตรวจไปเช็คเอาเนาะไปตรวจไปเช็ค เดี๋ยวค่อยไปตรวจไปเช็ค เดี๋ยว <laughs> เอาเลยแหละดอกไงปานนี่บ่เอาจังไดเนาะ นี่ อันนี้ลูกอ้วนนี่แล้วฟาวแล้วฟาวเด้อจ้ะเด้อนี่เบิ่งเนี่ยเป็นฟาวเอาใส่ไว้นี่นี่อีกบริเวณใกล้เคียงกันเนี่ยสองแม่ลูกเนี่ย ดอกเมื่อกี้ไหมเนาะพี่น้อง ออกจากแก่ไปหน่อยนึงเด้อแต่ว่าเดี๋ยวไปตัดเบิ่ง ตัดเอาขาเราก็ได้ เสียดายไหมมันสิบ่เอาก็ได้เรางามคัก โอ้ยเป็นไผก็ต้องเอาแล้วเนาะ ดอกนี่บ่เป็นยังไง อืม นี่ เสียงโลกนี่ดังก๊กก๊กก๊กเลยนะ ดูดอกนี้สิคะ อันนี้ใช้ได้บ่ อุ้ยขาขาวจั่ว ได้โพดพุ่นนะ ขาวจั่วเลยขาเรา ว่าสิบ่เก็บก็ได้ พูนนะ งามก็ได้ นี่ เบิ่งดอกนี่ดูสิใส่ได้บ่ อืมออกจะเทาจักน้อยแต่ก็เอาได้อยู่จ้ะเอาได้อยู่ นี่จ้าพี่น้องอุ้ย พูนนะเปิดออกมาแต่ลูกเพิ่นเน่าเบิดแล้วล่ะ ลูกเน่าเบิดแล้ว เอาแต่แม่แล้วนี่ล่ะ ลูกก็อยู่นี่ล่ะ ลูกก็เป็นเสือปีหน้าพูนนะขาขาวจั๊วะเลย งามงามงามเห็ด ผีอีกสองดอกก็จะเด้อ สองดอกจ้ะ พุ่นนะอีกดอกนึงลังมองบ่มีหอด มองสิให้ปิดหลุมเด้อจ้ะเด้อ มาหลุนดอกนี่ดู นี่ <laughs> เป็นได นี่พี่น้องเห็นบ่ นี่ มันต้องจังซี่เห็ดนะคอยงามเนาะ ลูกเจี๊ยบ ดอกนี่ไปตะ เอาได้บ่ล่ะพี่น้องทากก็นอนเฝ้า หืม สิให้ทากเรากินโอ้ยให้ทากเรากินซะพุ่นน่ะทากหลายโตขอโทษขอโทษอ่ะกินกิน กินไปเลย บ่แย่งจ้ะบ่แย่ง มาเบิ่งดอกนี่ดู ได้ ทำไมจะไม่ได้คะพุ่นนะ เบิ่งกกขาเราพุ่นนะหือ สุดยอด ดอกนี่ล่ะ นี่ก็สวย ดอกนี่ฟาว บ่ได้เอามีดมา ส่งคือสีฟาวเนี่ยล่ะ แต่ว่าเทิงหัวเอาได้อยู่จ้ะเอาเอาอ้าวนี่นี่ สองนางมารออยู่ตรงนี้นี่เองโอ้ยฟังเสียง ผุน อึ จ้ะ สุดยอด ว้ายผุนอีกดอกนึง อ่า เห็นป่ะพี่น้อง ป่ะนะ เห็นป่ะจ้ะเห็นน้ำมาดามป่ะนี่ อือหือ ผุนนะ ถากจอแล้วหน่อยนึงไม่เป็นไร เอาได้คือเกา แล้วก็นี่อีกนะจ๊ะ นี่อีกพี่น้องเห็นบ่เนี่ย มาแอบอยู่นี่เองเหรอจ้าดูขาเธอสิ ขาเธอน่ะนางงามมากเลย นั่นถากำลังสิเล่น อุ้ยดีนะเราบ่จอ นี่อีกจ้าดอกหนึ่งนะคะ โห ฟังเสียง บ่มี ตั้งเถื่อบ่มีหมองปิดหลุมเด้อจ้ะเด้อ อีก อีกจ้ะ โอ้ยพี่น้อง โลกดอกนี่ถอนดอกนี่พี่หันมาเห็นดอกพี่ ออดอุ่นนะ โอ้ยสุดยอด สุดยอดเลยจ้ะ ดอกหนึ่งเด้อ งามสุดยอดเลยคุณนะ มีแต่อวบๆเนาะ เห็ดดงนี้อวบมาก ขาอวบ ตัวนี้ ตัวนี้คือขาแตก ที่ยังคือขาแตก สาวขาแตก สาวขาแตกสาวขาล่าย ตัวนั้นน้อยโพดบ่เอา แต่คอยเห็นอยู่ใส่อีก คอยว่าเป็นตั้งเถินๆอยู่เมื่อกี้นี่คอยแนมเห็นอยู่ พูด นี่ ตั้งเถินๆอยู่นี่เห็นบ่ นี่ห้อยเพิ่นเจ้าตัดขาเอากระดอกบางไง นี่ เกือบแม่นเถา เดี๋ยวไปหลุนกันมาแล้วสิเถาบ่ ดอกนี้ก็ ดอกนี้ไม่เท่านะจ๊ะ ดอกนี้งามมาก นี่ เห็นบ่พุ่นนะ ฟินแห้ง พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเบิ่งดอกนี่เด้อ ปาด เท่าแล้วเท่าแล้ว เท่าแล้ว พุ่นนะ สุดยอดความใหญ่พุ่นนะพุ่นนะเฮ้ยให้เราอยู่นี่ล่ะเท่ากับเฝ้าป้าไป มาเอาสองดอกนี่ นี่จ้ะ นี่เดี๋ยวสิพาไปตัดขาจักหน่อย ก่อนเนาะตัดขาฟินๆก่อนจ้ะ นี่จ้ะ ไป ไปตัดขาเห็นกันเลยจ้า อืมนี่อีกจ้ะ พ่อแม่พี่น้องจ้าอุ้ย งามแท้ <laughs> พุ่นน่ะ กำลังสิเมื่อ แนมเห็น สองดอก จ้ะ พุ่นนะยังใส่ได้อยู่เด้อ สองดอกสองดอกจ้ะ สวยๆ นี่อีกจ้า ดูดอกนี่สิคะโอ้ยสวยสวยพุ่นนะขาปักยาวหนึ่ง ขายาวสุดยอด จ้ะ ตุปุอยู่ไหนเห็นบ่ โอ้ยโอ้ย จะได้จังเห็ดหัวเราหักมาดาม ดอกนี้ใส่ได้ปะคะโอ้ย แห้งเหี่ยวมากจ้ะ แห้งเหี่ยว อีดีเลยใหญ่หัวขาดอีกเด้อมาดามโอเค ตุปุอยู่นี่ ได้หลายดอกอยู่นึกว่าสิบ่ได้ เห็ดผึ้งหวาน จ้ะ อู้อู้อู้นี่เสียวคักเด้อพี่น้องย่าน ย่านย่านหยังหูบ่ ย่านเห็ดหัวแล้วหัก <laughs> จ้ะ เน่าแล้วจ้ะดอกนั้นเน่าแล้ว มาเอาดอกงามๆพี่ โอ้น่ะขอโทษขออภัยเด้อจ้ะเด้อ โอ้ย นี่ ก็ถือว่าสวยเด้อ แล้วก็นี่อีกตุปุอยู่นี่เห็นบ่นี่นี่ตุปุอยู่นี่ งามคัก ใช่ละ เกือบมันเหยียบหัวแล้วนี่ เกือบมันเหยียบ จ้ะ จะมันงามคักปุ่นนะ สุดยอดความงามเลยเด้อจ้ะเด้อเอ้า คือจัง ส่งสีแก่ออกบ่แก่งามอยู่งามอยู่ จ้ะ อีกจ้าเบิ่งเบิ่งขาอุ้ยพี่น้องเอ้ย ฟินฟิน ดอกใดกับฟินดอกนั้นเบิ่งติล่ะพุ่นนะ จะมันเรางามคักเนาะเฮ้ยพุ่น งามคักงามแน่ว่าสิพาไปตัดขาเห็ดหันมาเห็นดอกนี่ <laughs> โอ้ยเราเถาแล้วอันนี้คือเถาแล้วพุ่นนะ ไม่เอาจ้ะทิ้งไว้นี่แหละเนาะ เถาแล้วนี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเห็ด ไปเฮามาตัดขากันเลยเนาะเก็บจังน้อยแล้วก็มาตัดขาฟินๆกันจังสี่ล่ะก็สิได้ไปตองสิเนาะพ่อแม่พี่น้องจ้ามันจังบ่หนักจ้ะมา มาลุ่นมาตัดขาน้ำกันเด้อว่ามันสิใส่ได้ทั้งเบิดบ่จ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า มามาเอาดอกใหญ่เฮานี่ก่อนเลยนี่นี่ ว่าเราสิใส่ได้บ่ใส่บ่ได้ก็สิได้เอาถิ่ม ได้บ่ต้องถือไปให้มันหนักเว้ยขาเราใส่ได้โพด ใส่ได้โพดพี่น้องพูนะ ดีนะที่แพทย์เอา เห็นบ่จ้ะ เนี่ย กล่อง ไก่เกินไปบ่ พ่อแม่พี่น้องสิว่ามันคือไก่แท้เอาออกจากหน่อยเนี่ยมาดาม รังเผิง เอารังเผิงออกนำ เพราะว่ามันรังเผิงแล้วเถาแล้ว รังผึ้งนอนจ๋อคักแล้ว <laughs> เอาแต่ขาเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ นี่รังผึ้งถือแต่ว่ามันก็แข็งนะ เอาได้เบิดนั่นล่ะ มาดาม เสียดายไหมพี่น้อง เห็ดดอกงามๆเนาะ แล้วยังแข็งอยู่ เรื่องของเรื่องแล้วยังแข็งอยู่ นี่ สุดฟินสุดยอด <laughs> ดอกเดียวนี่แกงเต็มหม้อเลยเนาะ นะ เก็บข้าวเดียวก็ได้หลายอีกคือเก่าเนาะ งามบ่แพ้คลิปก่อนคือกันล่ะ ดอกนี้ก็ใช้ได้ ดอกนี้ล่ะคะ โอ้ตัดออกหลายนี่เด้อพุ่นนะ พุ่นเป็นแมง เอาคือเก่า มันบ่เอาเอาคือเก่า คือเป็นหนอนเป็นอันนี้คักแท้ อืมจ้ะ <laughs> หัวลายพี่น้อง หัวเราลาย นี่ที่แพทย์ว่าสิเอาหรือบ่เอา เดี๋ยวถอนแล้วแล้วก็ต้องเอา มาแต่งกับงามคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ จ้ะ มาแต่งเขาก็สวยเหมือนเดิม เก็บข้าวเดียวแต่ละคลิป ถ้ามันมีเห็ดเนาะพี่น้องเนาะ เอ้ยจอยเป็นยังไงแน่นอนนี่เนาะ <laughs> มันมาคนละเถียวมันก็นำกันไปบ่ทันแหละพี่น้อง เพื่อก็เลาะเก็บของแผ่นมาเรื่อยเนาะ มวนฟินน้ำกันคือเก่าหั่นล่ะ เบิ่งผู้นั้นแล้วก็เบิ่งผู้นี้เนาะพี่น้องเนาะ สองเอื้อยน้องสายฮา บางครั้งก็ต้องแยกกันมั่ง เวลามันบ่ตรงกันนะนะเรื่องของเรื่อง แนวเพิ่นลังเถื่อฟังทางเพิ่นเลิก เลิกเร็วเอ้ย ก่อนแพทย์จังสิเนาะเพิ่นบ่มีงานทางแพทย์งานหลาย หัวหน้าให้เฮ็ดโอเมื่อวานแพทย์ก็เฮ็ดโอ มื้อนี้ก็มาถามเฮ็ดอีกแพทย์ก็เลยว่าว้ายบ่ได้ มื้อนี้ฉันบ่เฮ็ดนะพุ่นน่ะ นี่ดอกนี่พี่น้องขาเราแข็งแข็ง แต่ก็เลยว่ามีคนอื่นเขาอยากเฮ็ดเยอะแยะอยากได้แค่สามคนนั่นล่ะเพิ่นว่า ก็แล้วแต่เธอล่ะสามคนเธอก็ไปหาเอาเองเพิ่นว่า ฉันบ่เฮ็ดมื้อนี้ บ่ได้บอกเราดอกว่าเขาป่า <laughs> บอกแค่ว่าบ่เฮ็ดแค่นั้นล่ะจบ มื้อนี้เหลืองขาเหลืองตัดถิ่มเลยเด้อจ้ะเด้อ งามสุดยอดเลยพี่น้องเบิ่ง โอ้ย สุดยอดความงามเลยดูสิคะ สะออน สะออนเห็ด จ้ะ สะออนดอกเห็ดเนาะ ดอกนี่นี่ เดี๋ยวขอตัดเบิ่งก่อน โอ้แพทนึกว่าเราสีใส่บ่ได้แล้วเป็นสีแก่นๆไหม แบบว่าออกขึ้นมาละขาดน้ำนะแม่พี่น้องเนี่ย ใส่ได้คือเก่า เห็นบ่คะ อันนี้เห็ด เห็ดเกาลัด ความจริงหลายหลายเด้อพี่น้องแต่ว่าแพทย์หังบ่ค่อยอยากเก็บเพราะว่าหยังมันเฮาบ่ได้มีแนวมาใส่ต่างหากแล้วมันถือเห็ดเผิ่งหวานทับแล้วมันมันแตกมันหักเบิดน่ะแหม นี่ ว่าบ่เอาแพทย์ก็ลักเก็บหลายอยู่ ลักเก็บบ่ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนำ แกงแซ่บตั้นนายเลยนี่ พุ่นน่ะ นี่ดึงเอาอยู่นี่ล่ะข้างๆนี่แหละเนี่ย แต่ต้องเอารุ่นนี้แล้วจะแก่กว่านี้แม่งเมืองจอละกะ บ่เป็นตะกินนี่ต้องเอานี่จังสีนี่ แซ่บ สุดฟินสุดฟิน ไปไกลสิตัดแล้วแล้ว ตัดแล้วแล้วก็สิพาพ่อแม่พี่น้องไปหาต่อ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าอีกคือเก่า ค่อยๆเฮ็ดไปเนาะพี่น้องเนาะ พอมีแนวให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งฟินฟิน ฟินน้ำ MADAM HED MUSHROOM กับคุณ Enjoy Lifestyle in Denmark เราไปจมม่นใส่เห็ดอยู่ทางใดบุนี่ <laughs> อยู่คนละฝั่งป่าเดียวกันนี่แหละพี่น้อง เพียงแต่ว่าเราอันคันผู้หนึ่งย่างไปแล้วย่างนะกุ่นกันมันก็ลังเถือหากันบ่พอก็มีเนาะแพรก็เลย มาทีหลังกัน นำเก็บ ไปเรื่อยข้างทางนี่ล่ะ เดี๋ยวก็สิเดี๋ยวมาเก็บน้ำกันที่เก่าล่ะพี่น้องมื้อใดเลิกพร้อมกัน มื้อใดเลิกพร้อมกัน วันหยุดหยุด บ่ว่างตรงกันนะสิเนาะ จ้ะ เหลือสองสี่หกเจ็ดแปดดอก เก็บข้าวเดียวก็ได้หลาย ฟินคักฟินแน่ จ้ะ คือเหลืองเออเหอะแต่ตัวนี้ ทำไมเธอเหลืองล่ะจ๊ะ ตัดออกเลยเด้อพี่น้อง นี่เห็ดรุ่นนี่บ่ใหญ่บ่น้อยจนเกินกำลังกินเนาะ รุ่นนี้ก็พอดีอยู่นี่แต่ว่าเราคือเป็น เราเป็นเหลืองเหลือง ตัดออกหลายเนี่ยเด้อจ้ะเด้อ เหลือง แมงไต อ้าวเห็นน้ำบ่ล่ะลักตัดหาลังเถือ ไตอยากหัว ฝานคมดีคักเห็ดเห็ดอ่อนๆนี่แต่มันเล่าคักพุ่นน่ะ เฮ้ยข่อยอยากได้จังสิจักลอยดอก เว้าก็เว้าละจังสี่คือกันนี่ ข่อยอยากได้จักลอยดอกเนี่ยเนี่ย แต่ต้นนี้สู่ต้นดอกเมื่อกี้บ่ได้ ดอกเมื่อกี้อ่อนกว่าต้นนี้ยังอยากแห้งอยู่ แต่ก็โอเคอยู่ใส่ได้อยู่ งามอยู่ เฮ้ยอ่อนซ้อน ดอกนี้เบิ่งดู ขายังใช้ได้ ผู้ลงคนมักเห็ดรุ่นนี้ มักเห็ดเถาๆ โอเคนี่สวยงามค่ะ ไป เดี๋ยวจะให้ดูนะจ๊ะ จากพ่อแม่พี่น้องเบิ่ง นั่นฟังนั่นนะเห็ดของคลิปแรกเด้อนี่นี่ฟังในอีกคลิปหนึ่ง ก็สวยงามตามท้องเรื่องคือเก่าน่ะเนาะจ้ะเนาะพ่อแม่พี่น้องจ้ะไปไปลุยกันต่อขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ทุกแชร์คือเก่าเด้อจ้ะที่มีให้ MADAM HED MUSHROOM แล้วก็คุณ Enjoy Lifestyle เดนมาร์กเด้อจ้ะเด้อขอบคุณหลายๆพ่อแม่พี่น้องจ้ะไปละจ้า ขอให้พ่อแม่พี่น้องสุขสุขคนปลอดภัยคือเก่าเด้อจ้ะเด้อรักนะจุ๊บๆสวัสดีจ้าไปลุ้นน้ำกันต่อเด้อจ้ะเด้อเจอกันคลิปหน้าค่ะ